เธอก็คงไม่เปลี่ยนเธออยากไป ฉันคงต้องใจเธอเก็บของเธอไปเอาไว้เพียงแค่ความคมคืนทำได้ไง Oh baby บอกฉันหน่อยเธอบอกว่าเสียใจที่ทำไปไม่เคยต้องการเธอร้ายให้ฉันต้องเจ็บ เธออยากให้ฉันเข้าใจหลักกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็เธอยัง ซ้ายก่อน Baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือใย ได้โปรดอย่า ใครทำให้ฉันหวั่นไหวเธอทิ้ง เธอพูดว่าเธอยังรักฉันอยู่ทำไม Oh baby oh เพื่ออะไร Listen จำได้ไหมวันที่เราเคยให้คำมั่นสี่คนนั้นจะไปไหนครับสี่คนนั้น โอ้เราเข้าใจแต่วันนี้คอนเสิร์ตยังไม่เลิกนะครับเธอปิดบังใช่ไหมเธอมีใครน่ารักมากคิดว่าฉันไม่รู้หรือยังไงลากกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็เธอยัง Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือใย ได้โปรดอย่า อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวเธอทิ้ง เธอพูดว่าเธอยังรักฉันพูดทำไมพูดทำไมดังๆพูดทำไม โอ้อย่าเพื่ออะไร อย่าพูดว่าเธอยังรักฉันเธอจะคิดจะไป พูดอะไร โอ้ จะทำยังไงเธอก็ไป เพื่อใคร เธอจะไป ไม่พูดออกไป Baby, I see you got all your bags packed up and ready to leave. And I know that before you go, you probably want to say something to me, something that's on your mind. But baby, please. ยังยังยังคิดไม่ดังเท่าที่ควร แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมเข้าใจว่าช่วงที่ผมพูดภาษาอังกฤษหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่า เฮ้ยพี่เขาพูดอะไร วันนี้นะฮะ เนื่องจากเรามีสมาชิกในวงเป็น ชาวเชียงใหม่เหมือนกันนะฮะ เราจะแปลท่อนที่ผมร้องเมื่อกี้นี้ เป็นคำเมืองนะครับ ไหวไหมไหวไหม เหรอแน่ใจนะ เสียงดังให้ตั้มนิดนึงได้ไหมครับตั้มไม่ค่อยมั่นใจในคำเมืองของตัวเอง จากบ้านมาหลายปี มายืนอยู่ข้างหน้าก็ได้ ข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วกันตั้ม อุตส่าห์เอาเสื้อใส่กางเกงมาสุภาพมากกว่านี้ มีใครแซวเมื่อกี้ได้ยิน ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตู่ทวนให้รอบหนึ่งนะ Baby
ขอโทษธโมสังโฆ
I see you got all your bags packed up and ready to leave.
คน คนนี่อย่ามานักแตะนักว่า เสียงอย่างป้อหลวงนะ
รู้สึกเหมือนอยู่ในงาน งานบุญงานวัดยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
ภาษาเหนือเขาเรียกว่างานปอยหลวงงานปอย
งานปอยหลวง
ครับ งานปอยหลวง
แปลว่า
งานวัดอย่างคนบ้านเฮานะ
งานอะไรนะงานยัด
งานวัดงานวัด
งานวัดอย่างคนบ้านเรา
คนบ้านเฮา
คนบ้านเฮาสอนพี่ตู่พูดสักคำหนึ่งได้ไหมก่อนที่เราจะไปต่ออะไรก็ได้ที่แบบว่าเขาน่าจะกีกี้กัน
สักกำหมอ
อันนี้กูรู้ไม่ใช่ โอ้โหเชื่อเชื่อไม่ได้เลยน้องคนนี้นะฮะ มีมีคำหนึ่งเขาเคยสอนมาบอกแม่สาวชาวเหนืองามแต่แต่น้อง ไม่ต้องให้สอนก็ได้ เอามาต่อมาเมื่อกี้ไปถึงไหนละเอาพูดพูดไปให้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะนับใหม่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  ให้ตั้มพูดนะ ต้องให้พี่ตู่พูดก่อนป่ะเราแปลป่ะโอเค
ขอโทษขโมสังโฆคนอย่ามานักแตะแตะว่า วันนี้ไอ้ตู่มาเชียงใหม่พักผ่อน มันมือนะเอื้อ ยังใดก่อขอเสียงฮือไอ้ตู่สักกำ
One two three four baby ส่งเสียงดังให้ตั้มนิดหนึ่งได้ไหม และไม่เหลือใย ได้โปรดอย่า ใครทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งอ่ะ อย่าพูดว่าใจรักฉันได้โปรดเธอ baby Oh baby ว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งอ่ะ จะพูดว่าเธอยังรักฉันอยู่ทำไม Yeah พูดทำไม เพื่ออะไร อยากจะพูดคำว่ารักเพื่ออะไร เพื่ออะไร จะพูดว่าเธอยังรัก ร้องไป เพื่อใจ โอ้ หยุดหยุดหยุดคำนั้นเธอได้มา โอเค ไป ขอบคุณมากครับผม